แป๊บนึงนะทุกคน ขอบคุณค่ะ มา
อยากจะอุดหนุนนมน้ำแข็งเพราะเวลามีคนชมหนูหนูอยาก
อ่ะอันนี้คือเลขปิงปองจากวัดบาโยนะ
ที่แล้วหนูถูกบนหน้างวดนี้หนูจะเอาสามตัวตรง
แล้วเดี๋ยวให้ดูใบเขียว เดี๋ยวให้ดูใบเขียวด้วย อันนี้คือเลขปิงปองจากวัดวายโยจะเอาใบเขียวก่อนหรือเลขปิงปองก่อนพิมพ์มา
ตัก เห็นคนสวยไม่ได้เลยเรียกอยู่นั่นแหละ
อ่ะทุกคนพิมพ์มาจะเอาใบเขียวหรือใบเขียวก่อนหรือเลขปิงปองก่อน อ่ะให้ดูเลขปิงปองก่อนนะ เลขปิงปองก่อนนะแล้วรอใบเขียวด้วย อ่ะให้ดูใบเขียวก่อนแล้วกัน ใบเขียวเจให้นี่ อ่ะมา เจนุกบารมีมหาเฮงค่ะ อ่ะอันนี้ใบเขียว อุ้ย อันนี้ใบเขียวนะอ่ะดู
ติดไลค์ติดตามได้ครับเพจเจนุกมาฮาโลนะครับ
เจนุกบารมีมหาเฮงเก้าเก้าเก้าค่ะเพจ
อ้าวเพจ
เจนุกบารมีมหาเฮง
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไลฟ์สดอยู่
อ่ะ
เห็นจำได้อยู่
เออ อันนี้ใบเขียวนะ capture นะคะ capture ชอบห้า อ่ะ cap มาเสร็จยาไทยค่ะไทยค่ะ โอเคนะอ่ะเลขปิงปองต่อไปเลขปิงปองนะ ต่อไปเลขปิงปองนะคะ เลขฝันเจ๊ว่าจะไม่เอาอ่ะจะเอาเลขปิงปองนั่นแหละเดี๋ยวเลขมันจะเยอะเกิน อ่ะ เลขนี่จับได้เลขนี้ อันนี้คือปิงปองค่ะที่จับได้ นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านไม่รู้เหมือนกันมาไหมนะได้เลขหาม นี่นะคะ